สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้พามาดูรถไถลุยนาหน่อย นี่ครับ นาน้ำเลย แอล ห้าสิบ มันถึงช่วงแล้วครับ ช่วงที่เราต้องทำแล้วนะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปก็ ข้าวมันจะขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ ฝนก็หยุดให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แต่ก็ยังมีตกมาบ้างนะ แต่ว่าไม่หนักครับ หยุดให้เราได้เร่งมือประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ต้องรีบครับ อันนี้น่าจะทำนาตมนะ ปั่นเสร็จแล้วก็หว่านข้าวข้างบนครับ หว่านข้าวเสร็จก็ปล่อยน้ำนะ อู้ปลา มีปลาด้วยครับ เจองานแบบนี้ก็หนักอยู่นะครับ หนักเครื่องนะ หางก็ต้องเลี้ยงตลอดครับ ยกขึ้นยกลงตลอดเวลา ถ้าลงสุดเนี่ยไม่ได้ครับ ไปไม่ไหวแน่นอน ล้อก็ฟรีครับ น้ำมันนี่กินสองเท่าเลยนะ ถ้าเทียบกับนาไม่มีน้ำนะครับ ความร้อนก็ขึ้นนะ ขึ้นเยอะด้วยครับ เจองานแบบนี้เนี่ยโอ้โห ทรหดมาก ถ้าเจอนาแห้งๆนะ นาไม่มีน้ำเนี่ยโอ้วิ่งสบายครับ รถก็ไม่หนัก เจอนาแบบนี้ต้องทำใจครับ เจองานแบบนี้นะ ดูครับมันสะบัดไปสะบัดมานะ บังคับทิศทางก็ยากหน่อย โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปลุยงานแล้วนะครับ วันนี้ได้แวะมาดูนาตัวเองฝั่งนี้ อยู่ฝั่งโน้นครับเนาะ แถวป่าอยู่คาโน่นนะ เมื่อวานรอบสองแล้วครับ รอบแรกเนี่ยน้ำท่วมหมดนะ ก็หวานรอบสองเสร็จแวะมาดูครับได้สามวันแล้ว หวานได้สามวันแล้วครับแวะมาดู ยังไม่งอกนะ ก็ต้องมาเฝ้าระวังฝนด้วยครับ ถ้ามีน้ำเนี่ยเราต้องรีบมาดูดออกครับเดี๋ยวมันจะ ไม่ขึ้นก็ต้องมีรอบสามอีก ไปเดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานต่อแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ